อิตาลีอาจจะมีม้าลำพองหรือกระทิงดุ อเมริกามี muscle car กับสารพัดสัตว์ดุร้าย แต่สิ่งที่ร้ายกาจที่สุดมันมาจากชาติตะวันออก เจ้าแห่งอสูรกาย ราชาแห่งปีศาจจากญี่ปุ่น โลมา นิสสันเซฟิโร่เป็นรถยนต์ขนาดกลาง เปิดตัวครั้งแรกในญี่ปุ่นเดือนกันยายนปี 1988 ซึ่งมันเป็นส่วนผสมของรถหลายคัน ไม่ว่าจะเป็นแชสซีจากนิสสันลอเรลและช่วงล่างด้านหลังแบบเดียวกับ skyline r32 ตัว 4 ประตู ซึ่งรถพวกนี้ก็ถือเป็นสินค้ากลุ่มรถยนต์ขนาดกลางที่ทำตลาดมาอย่างต่อเนื่อง แล้วนิสสันมันจะออกรถเดิมๆซ้ำๆกันมาทำไม ทำแบบนี้มันไม่เป็นการแย่งตลาดตัวเองเหรอ คำตอบต้องย้อนกันไปถึงปี 1955 นู่นเลยครับ คือแรกเริ่มเดิมที บริษัทนิสสันขายรถยนต์ในชื่อดัตสัน โดยขายผ่านตัวแทนจำหน่ายชื่อนิสสันสโตร์จับกลุ่มเป้าหมายระดับกลาง และนิสสันมอเตอร์สโตร์ตัวแทนขายรถหรูแยกออกไป ซึ่งเป็นเรื่องปกติในญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ ที่ชอบแบ่งสัดส่วนการทำตลาด ต่อมาในปี 1966 จำปีนี้ไว้ให้ดีๆเลยนะครับ ช่องเราจะพูดถึงบ่อยมาก เพราะมันคือปีที่รัฐบาลญี่ปุ่นผลักดันให้บริษัทรถขยับตัว คือต้องพัฒนาตัวเองให้โดดเด่น ยกตัวอย่างเช่น Mazda ไปสรรหาเครื่องโรตารี่มาพัฒนา และซูบารุพัฒนาเครื่องสูบนอน หรือไม่บริษัทรถเล็กต้องไปรวมกับบริษัทยักษ์ใหญ่ ซึ่งนิสสันก็จับมือกับ Prince Motor นั่นเองครับ พอเป็นแบบนี้เท่ากับว่าหลายสินค้าก็เยอะขึ้น เพราะ Prince ก็มีสินค้าอยู่ไม่น้อย และฐานลูกค้าก็เหนียวแน่นพอสมควร ทีนี้เริ่มวุ่นวายแล้วครับ จะทำตลาดยังไงวะเนี่ย ช่องทางการจัดจำหน่ายก็เลยต้องมาจัดระเบียบกันหน่อยครับ คือ Nissan Prince Store ขายรถที่พัฒนามาโดย Prince Motor นั่นเองครับ เช่น Skyline Nissan Satio Store ขายรถของนิสสันซึ่งเซฟิโร่ขายในนี้ครับ เริ่มจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ และยังมี Nissan Cherry Store ที่ขายรถ Kei Car อีกด้วยครับ สรุปคือถึงจะเป็นรถที่อยู่ในคลาสใกล้เคียงกัน แต่เป็นการจับกลุ่มตลาดต่างกันนั่นเองครับ ไหนๆก็เล่าเรื่องการแบ่งตลาดของนิสสันแล้ว ขอไปต่อให้จบเลยแล้วกันนะครับ ในปี 1999 เมื่อเรโนเข้ามาวุ่นวายในนิสสัน แล้วก็งงว่าพวกเองทำอะไรกันวะเนี่ย ขายรถมั่วซั่วข้ามไปข้ามมากันไปหมด ก็เลยมีการจัดกลุ่มใหม่กันอีกรอบครับ โดยครั้งนี้แบ่งเป็นนิสสันบลูสเตทขายรถสายพันธุ์นิสสันแท้ เช่นเซดริก เซฟิโร ลอเรล นิสสันเรดสเตทสายแดง ขายรถจากรากเหง้า Prince Motor รวมรถของนิสสันระดับกลาง และรถเล็กเข้าไปด้วยกัน และมีนิสสัน Red and Blue State ที่ขายทั้งสองสายเลย ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ที่ความวุ่นวายนี้จบลงในปี 2007 และรถทุกคันขายภายใต้ตัวแทนนิสสัน กลับไปที่เซฟิโร่ว่าด้วยเรื่องชื่อก่อน แปลจากคำสเปนที่มีความหมายว่าลมโชย ลมตะวันตก อันนี้เราก็ไม่เคย get เหมือนกันนะครับ ใครพอมีข้อมูลสกิดมาได้เลย ส่วน A31 เป็นการยืมรหัสจาก Gloria รถซีดานจาก Prince ที่ใช้รหัส A30 มาก่อนหน้านี้ ในเรื่องของสเปค ตรงนี้ขอเล่าเป็นของญี่ปุ่นก่อนนะครับ สเปคในไทยเดี๋ยวตามมา อย่างที่บอกไปคือมันเกิดขึ้นจากการประสานรถหลายคันเข้าด้วยกัน เหตุที่ใช้แชสซีร่วมกับลอเรลเพราะมีฐานล้อที่ยาวกว่า skyline แต่ช่วงล่างเกียร์และเครื่องยนต์จะใช้ร่วมกับ skyline r32 ตัว 4 ประตู คือตระกูล RB20 และถือว่าเป็นรถรุ่นแรกของญี่ปุ่นที่มากับเกียร์ออโต้ 5 สปีดเลย ซึ่งจุดประสงค์ที่แท้จริงที่นิสสันออกรุ่นนี้ก็เพื่อเอามากัดกับ Toyota Cresta และ Chaser โดยเฉพาะ ถ้าพูดถึงกลุ่มเป้าหมาย นิสสันตั้งใจจะจับกลุ่มรายได้ 2 ทาง คืออะไร ว่ากันง่ายๆ คือคู่ผัวเมียที่ไม่มีลูกนั่นแหละครับ ในญี่ปุ่นเรียกคนกลุ่มนี้ว่า ดิงคุสุ มาจากคำว่า double income no kids คือพอไม่มีลูก เรื่องเงินก็เลยไม่มีปัญหา ดังนั้นการออกแบบจะไม่เน้นขนาดห้องโดยสารมาก ถ้าเทียบกับลอเรลแล้ว เล็กกว่ามากพอสมควร แต่จะไปใหญ่ที่ห้องเครื่องแทน เส้นสายการออกแบบก็เป็นผลงานของซาโตชิ วาดะ ซึ่งต่อมาเขาก็ได้ย้ายไปทำงานให้ออดี้และออกแบบรุ่น A5 และออกแบบนาฬิกาอีกหลายเรือนให้อิเซมิยาเกะ เริ่มฟังดูไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมครับ เท่านั้นยังไม่พอ นิสสันยังติดอาวุธมาให้อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ กระจกมองข้างแบบตัดแสงสะท้อน ระบบควบคุมแสงหน้าปัดอัตโนมัติ แอร์อัตโนมัติ เบาะนั่งปรับไฟฟ้า Duet EA ระบบควบคุมการส่งกำลังเกียร์ให้สัมพันธ์กับคันเร่งด้วยคอมพิวเตอร์ และอีกไฮไลท์คือ ระบบปรับความอ่อนแข็งช่วงล่างที่พัฒนามาจากระบบโซน่า Duet SS เฮ้ย นี่มันจะใส่อะไรมาเยอะแยะเนี่ย นอกจากนี้ยังมีระบบเลี้ยว 4 ล้อหรือ High Cast 2 พูดมาหลายคลิปมันคืออะไร คือองศาล้อหลังมันจะบิดนิดนึงนะครับทำให้รถช่วงยาวเลี้ยวได้คล่องขึ้นนั่นเอง ในรุ่นขับ 4 มันยังมีระบบ Atessa ETS อีกด้วย นิสสันลงทุนกับตัวนี้มากพอสมควรครับ ไม่ใช่แค่งัดกับโตโยต้าได้แล้ว แต่ด้วยสเปคขนาดนี้มันฟัดกับรถยุโรปได้สบายๆเลย ที่ไม่ธรรมดาอีกขั้นคือในญี่ปุ่น นิสสันทำตลาดแบบเอาใจลูกค้าสุดๆ เพราะสามารถ Mix and Match จับคู่เครื่องกับช่วงล่างได้ ตัวรถก็เลือกสีกับวัสดุภายในห้องโดยสารได้เองอีกด้วย คือเซ็ต Sport Touring เซตนี้ได้เครื่อง rb25det และช่วงล่างจัดเต็ม เซต Town Ride เน้นใช้งานในเมืองช่วงล่างไม่ต้องโหดมาก และเซต Comfort Cruising ที่มีระบบ Duet SS เน้นความนุ่มนวลไว้ขับพากิ๊กไปเที่ยวในวันหยุดนักขัตฤกษ์ แต่ถ้ายังรู้สึกสปอร์ตไม่พอก็ยังมีรุ่นปรับแต่งอีกด้วย Autech Japan นั่นเอง โอเค มาดูเซฟิโร่ในไทยบ้าง เหตุเกิดจากทีมงานของสยามกลการไปเจอกับเซฟิโร่เข้า แล้วก็รู้เลยว่าถ้าได้มาวิ่งในไทยรุ่นนี้เกิดแน่นอน เลยเข้าไปต่อรองกับนิสสันซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ เพราะนิสสันค่อนข้างหวงเด็กคนนี้อยู่พอตัว ยกตัวอย่างง่ายๆคือเซฟิโร่ที่ญี่ปุ่นทำส่งออกขายไปในระดับโลก ได้แค่เครื่อง CA20S และของเล่นก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ไม่รู้เขาคุยกันยังไง ตรงนี้ต้องขอยกเครดิตให้นานาสยามกลการจริงๆครับ เพราะเซฟิโร่ในไทยจะมากับเครื่อง RB20E เครื่อง 6 สูบแถวเรียง Single Overhead Camshaft 121 แรงม้า และ RB20DE เครื่อง 6 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 152 แรงม้า และสารพัดของเล่นไฮเทคก็ได้มาแบบจัดเต็มเหมือนกัน โดยเปิดตัวกันด้วยราคา 1 ล้านบาทต้นๆ ในปี 1990 สร้างเสียงฮือฮา เพราะออกจะสูงกว่าคู่แข่งในตลาดอยู่พอสมควร ถึงอย่างนั้นมันกลับขายดีแบบเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียว ในไทยมี minor change ด้วยเหมือนกันนะครับ และหลังจากมีการปรับโครงสร้างภาษีรถยนต์ ราคาก็ลดลงอยู่ที่ราวๆ 800,000 บาท ต่อมาในปี 1994 A32 ก็ออกมาแทนที่และเข้าไทยในอีก 2 ปีถัดมา รุ่นนี้เปลี่ยนมาเป็นรถหรูเต็มตัว และขับเคลื่อนล้อหน้า ปี 1998 A33 ก็ออกมา และตัวรถใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ เข้าไทยในปี 2001 ก่อนจะปิดชื่อนี้และแทนที่ด้วยเทียนา แต่ในอีกฟากของถนน ความต้องการของเซฟิโร่ A31 กำลังกลับมาอีกครั้ง หลังจากผ่านไปหลายปี A31 กลายเป็นรถที่เข้าตาขาซิ่ง เพราะ 1. มันเป็นรถวางหน้าขับหลัง 2. ห้องเครื่องใหญ่ ใส่อะไรวางอะไรก็ได้ไปหมด และ 3. ราคาเริ่มต้นลดลงมามากแล้วตามอายุอานาม ช่วงปี 1999 ถึงปี 2000 จะได้เห็นความสนุกหลากหลายเกิดขึ้นกับ A31 มากมาย และยิ่งกระแสรถดริฟท์ระบาดไปทั่วโลก มันก็กลายเป็น drift machine ไปเลยครับ อีกประเด็นที่ถ้าไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ กับการแปลงร่างของ A31 ที่เรียกได้ว่าแม่งแทบจะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ตรงนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ว่าเคยเห็นหรือเคยได้ยินว่าแปลงร่างเป็นอะไรกันมาแล้วบ้าง ถ้ายังจำได้ก่อนที่ GTR จะถูกเรียกว่า Godzilla คนญี่ปุ่นขนานนามมันว่าโอบาเคะหรือปีศาจที่เปลี่ยนรูปร่างได้ ถ้าเขารู้ว่าคนไทยทำอะไรกับ A31 บ้าง ชื่อนี้น่าจะเหมาะกับ A31 มากกว่า เพราะแม่งเป็นทุกอย่างแล้วจริงๆ เรื่องตลกๆเกี่ยวกับ A31 ก็มีเหมือนกันครับ อย่างชอบโดนแซวว่าโดนขโมยโซน่าไปติดเรือหาปลาฮะใช่เหรอ ซึ่งน่าจะเป็นแค่การพูดเล่นติดตลกนั่นแหละครับ อาจจะเพราะโฆษณาตัวหนึ่งทำไว้อย่างกับว่ามันมาจากเรือดำน้ำ
จากระบบโซน่าตรวจการ สู่ระบบการตรวจสภาพพื้นผิวถนนล่วงหน้า
และด้วยระบบโซน่านี่แหละครับ มันเลยเป็นที่มาของฉายาโลมาเหมือนกับที่โลมาใช้โซน่าหาปลานั่นเอง สำหรับตอนนี้ก็ขอจบประวัติเซฟิโร่เอาไว้เท่านี้ดีกว่า เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่มีบทบาทในวงการรถยนต์ไทยและในวงการรถซิ่ง คือถ้ามีการให้รางวัลรถซิ่งแห่งชาติ A31 นี่แหละครับ คืออีกรุ่นที่เราอยากเสนอ และเหมือนเช่นเคย อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ และคอมเมนต์มาคุยกันเหมือนเดิม หรือถ้ารู้สึกขัดใจขัดใจอยากจะพิมพ์มาด่า ก็ได้เหมือนกัน แต่ขออย่างเดียว อะไรมึงจะเล่นมุกอะไรเนี่ยให้กูเล่นยังไง
เอา อย่าด่าไงแล้วมึงก็ตัด
โอเค อย่าด่าอย่างเดียวคือ
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。どれだけ強いお酒でもない思い出が。